เทียบแล้วประมาณสี่สิบนาทีนะครับหรือก็สามแปดสามเก้าอยู่นะครับนะฮะทำทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อเลยครับ งานนี้เป็นงานแรกนะครับจริงๆแล้วขอขอบคุณมากๆเลยว่าว่าว่า นะครับ ครับวันนี้อาจจะ นะครับ อ่า
ฝากข้างนะคะ และก่อนที่จะเริ่มเปิดออกตัวนักวิ่งวันนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผอ.วันธิดาคมขำค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้วนะคะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านชาตรีณถลางขอเรียนเชิญค่ะ
จังหวัดสตูลดิฉันนางวันธิดาคงขำผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้วรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ ในนามของคณะจัดงานกิจกรรมวิ่งเพื่อน้องสมทบทุนสร้างสนามกีฬา โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้วตลอดจนผู้เข้าชมงานทุกท่าน ขอขอบคุณท่านชาตรี ณ ถลางปลัดจังหวัดสตูล ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในกิจกรรมวิ่งเพื่อน้องสมทบทุนสร้างสนามกีฬาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในครั้งนี้ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายโดยมุ่งเน้นให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสใช้กิจกรรมการออกกำลังกายอย่างทั่วถึงและเป็นวิถีชีวิตประจำวัน และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อจัดสร้างสนามฟุตบอลสนามวอลเลย์บอลสนามตะกร้อและพัฒนาปรับปรุงพื้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้ว สอง เพื่อสนับสนุนขยายพื้นที่ทางการเรียนรู้และเพิ่มโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน สาม เพื่อส่งเสริมให้มีการนำกิจกรรมการออกกำลังกายและการนันทนาการไปสู่การขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมและมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่และเป็นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดสตูลโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลนายอำเภอผู้นำท้องถิ่น และประชาชนทั่วไป ทางคณะทำงานได้ดำเนินการรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน รายการวิ่งมีทั้ง หญิงและชายรวมทั้งหมดมีสองประเภทประเภทที่หนึ่งฟันรัน ห้า กิโลเมตรมีสองรุ่นคือรุ่นคนทุ่งนางแก้วและรุ่นประชาชนทั่วไป สอง มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตรมีหกรุ่นได้แก่รุ่นไม่เกิน สิบแปด ปีรุ่น สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ปีรุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี รุ่น สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีรุ่น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี และรุ่น หกสิบ ปีขึ้นไป ในการนี้ในนามของชาวตำบลน้ำผุดขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้การสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดสตูล นายชาตรี ณ ถลาง ได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมวิ่งเพื่อน้องสมทบทุนสร้างสนามกีฬาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งที่หนึ่งขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ตูล ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่าน ผู้นำ ท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ วันนี้ผม รู้สึกยินดีครับและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้มอบหมาย ให้ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมการวิ่ง เพื่อน้อง สมทบทุนสร้างสนามกีฬา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยสิบเอ็ดนะครับ บ้านทุ่งนางแก้ว ครั้งที่หนึ่งในวันนี้ จากที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ได้กรุณา เรียนให้ทราบว่าการจัดกิจกรรม วิ่งเพื่อน้องในครั้งนี้ ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้นะครับ สมทบ ทุนสร้างสนามกีฬาของโรงเรียน เพื่อให้ มีสถานที่ ให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ รักในการออกกำลังกายจนเป็นวิถีชีวิต รวมถึงในพื้นที่ตำบลน้ำผุด เป็นพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยว ที่สามารถเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง ในจังหวัดสตูลได้ จึงเป็น สิ่งที่ดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวของท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้น ต้องขอชื่นชม กับทางโรงเรียน และภาคส่วนต่างๆที่ร่วมมือ ร่วมใจกัน แก้ปัญหาข้อขัดข้องด้านงบประมาณภาครัฐ ที่มีความจำกัดไม่ทั่วถึง เพียงพอ ให้สามารถ ดำเนินกิจกรรม ทางการกีฬาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ ผมขอขอบคุณทุกๆท่านทั้งท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้มีอุปการะคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรม ที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆในวันนี้ และขอให้การดำเนินกิจกรรมการวิ่งในครั้งนี้ ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมวิ่งเพื่อน้องสมทบทุนสร้างสนามกีฬา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านทุ่งนางแก้วครั้งที่หนึ่งณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอเชิญปรบมือนะคะท่าน
ครับ
ปลัด
รูปเลยนะครับคณะครูอาจารย์กรรมการที่นะครับกรรมการผู้ตัดสินด้วยนะครับอ่าจะได้ถ่ายรูปไว้นะครับก่อนปล่อยตัววันนี้ได้รับเกียรติจากท่านปลัดจังหวัดนะครับ
เชิญนะคะ ที่ระลึกนะคะ ค่ะขอขออนุญาตนะคะเอ่อเป็นหนึ่งด้วยนะคะอ่า
ครับ เลยครับ
ผู้ขอหนึ่งนี้สตูลต้องเป็นหนึ่งนะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
สูงสูงหน่อยข้างหลังยกนิ้ว
อ่า ยกสูงเลยนะคะสตูลต้องเป็นหนึ่งนะคะเป็น
นิ้วเดียวครับนิ้วเดียว
โลโก้ของโรงเรียนประถมเราค่ะ
อ่า ปล่อยครับวันนี้ขอเสียงหน่อย โอเคครับ ห้า
สี่
สี่ สามสองหนึ่ง ระวังหน่อยนะครับระวังหน่อยครับมันมีลูกระนาดอยู่ด้านหน้าครับ
ขอบพระคุณท่านประธานนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักวิ่งทุกท่านเลยนะคะที่ปล่อยไปนะคะเป็นที่ที่มาราธอนนะคะ
อ่าเดี๋ยวลูกอย่าไปก่อนลูกอย่าไปก่อนเอฟเข้าไปก่อนเอฟ
ร้อยสามสิบท่านแรกค่ะมินิมา
เราพาขึ้นเวทีนะครับ
ใช่
พาขึ้นเวทีโชว์ตัวเลย นะครับเราจะไม่มีการโกงกันนะครับเพราะวิ่งด้วยความสนุกนะครับนะฮะโอเค นะครับ เดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับแม็กเต็มครับถ่ายไม่ได้แล้ว
โอ้ โอเคนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณท่านประธานนะคะ
เอฟเอฟอาเชิญครับเอฟยังไม่ปล่อยตัวครับรอเอฟอยู่ครับรอคุณนาแก้วทั้งหมดเลย
โอเคค่ะ
นะครับเอาละครับ สาม สอง หนึ่งไป โอเค วิ่งครับวิ่งครับ วิ่งไม่ได้เลยครับข้างหน้าแน่นนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆครับ ได้เลย ก็ ตอนนี้เจ้าของรถนะครับได้ปล่อยตัวไปหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอ่าน ภาคกิโลนะครับนะฮะเนี่ยแปดกิโลบ้านเรากับแหล่งไปช่างโยธานะฮะ นะครับ นะครับเดี๋ยวกรรมการจะนะฮะเดี๋ยวห้ากิโลตอนนี้ส่งซิกกันหน่อยว่าถึงไหนคนนะครับเอาเข้าเลยครับเอาอ่าฟันลันใจ อ่าเข้าไปแล้วที่หนึ่งนะครับเออ อ่าที่สองนะครับอ่านะครับเอาเปิด อ่านี่อ่าผู้กองนะครับเข้าผู้กองครับว่าผู้กองเข้าที่สามนะครับอ้าวสามครับพลันชัยนะครับ ใช้เวลาไป เอ่อกี่นาทีลูกกี่นาทีเมื่อกี้ กี่นาทีลูก อ่าสิบเก้าห้าสิบเจ็ดเห็นไหมฮะเนี่ยคนแรกนะสิบเก้าอ่าประมาณสามสิบกว่านะครับอ่าสามสิบกว่าเห็นไหมฮะ ห้ากิโลเราวิ่งมัน หมายถึงว่าเพจต้องต่ำกว่าเพจสี่ถ้าไปไมล์รถมอเตอร์ไซค์เราขับอยู่ประมาณยี่สิบ เราแค่ไมล์นี่เลยนะครับประมาณยี่สิบไมล์หมายว่าขับได้นะครับโอเค นะครับ พลันชัยครับพลันชัยครับเอานะครับ อันดับที่สี่นะครับเออเห็นไหมครับอ่านี่อยู่ กำแพงวิทยานะครับนี่อันดับที่สี่นะคนนี้นะครับอีกคนที่ห้าคนนี้นี่อายุสี่สิบห้าแล้วนะครับนี่ ห้าสิบแล้ว น้องนอกนะครับนี่คือเจ้าของนี่ก็ อยู่ที่ว่านะครับก็ซ้อมดีกันครับแต่ว่าวันนี้เจอแข็งสักนิดนึงก็เข้าอันดับที่หกนะครับอ่านะครับถือว่าโอเค ตอนนี้ก็ หัดมาวิ่งนะครับแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่วันนี้ นะครับแข็งนิดหนึ่งโอเคนะครับอ่าเอาหางบัตรไปลูกเอาหางบัตรไปอ่าแล้วเอาไปใส่ซองเดี๋ยวเอาหางบัตรมาให้ลุงเกิดด้วยนะครับที่ลูกถืออยู่แหละลูกถืออยู่หางบัตรนะ อ่าทุ่งนางแก้วครับคนที่หนึ่ง โอ้โหเดี๋ยว นี่เลย ผมสัมภาษณ์นิดนึงก่อน เอาเลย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 ดังนี่กี่ปีมาจากใจครับ หกสิบเอ็ดปีคนถึงอย่างนี้ เออที่กันใช่นะครับนี่ถั่วไปนะครับเอาหักหักหักห้องวัดนะครับทุกคนถุงนางแก้วครับเข้าไม่ไม่มีอันดับแล้วครับเอาเข้าไปเลยนะครับแล้วก็หักหางบัตรนะครับโอเค นะครับ นางแก้วครับนางแก้วที่สองครับโอเค นะครับอ่านี่เข้าไปครับอ่าน้องซันนะครับนี่เป็นอาจารย์สอนพละนะครับอยู่ที่ว่านะครับอยู่ที่ว่าแล้วนะครับอ่า อาจารย์พละนะครับ นะครับเอาเดี๋ยวหางบัตรไปหมดแล้วนะครับอ่าที่หนึ่งครับโอ้ นี่นักเรียนเก่งมากนะครับโอเคเลย ห้ากิโลครับเอาพักมือเลยลูกเออโอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ ไปกินน้ำท่าแล้วเดี๋ยวมารายงานตัวที่ตรงนี้นะครับนะฮะอ่านี่ครับทั่วไปนะครับเอารับนะรับถังบัตรไปด้วยนะครับรับรับบัตรไปด้วย ใส่กล่องเลยนะครับถังบัตรนะครับเอาทั่วไปแล้วครับเอ่อทั่วไปไหมขอดูนิดไปก่อน นะครับเดี๋ยวพี่หันดูนิดก่อนเพราะเพราะนิด อ่านี่ทั่วไปนะครับอ่า ท่านท่านที่หนึ่ง นะครับไปแล้วนะครับอ่าเอสหญิงครับวันลันนะครับทั่วไปนะครับมาแล้วครับอันดับที่หนึ่งตรงนี้อะไรนะครับผู้หญิงเข้าทางนี้ครับน้องผู้หญิงมาทางนี้เลยโอเค นะครับ
ชายนักเรียน
อ่านี่ครับโอ้โหเข้ามาที่หนึ่งครับโอ้โห
โอ้สุดยอดเอ็กซ์นักเรียนโอ้
เอาเอสชายนักเรียนนะครับ
สุดยอดเลย
เอสชายนักเรียนนะครับเอ้าคนที่เท่าไหร่ครับคนที่สองที่สาม อ้าวทั่วไปครับนี่นักเรียนครับ
เอา
โอเค ทั่วไปนักเรียนต้องนักเรียนนักเรียนนี่ เออที่สามเลย น่านะครับ ถ้าวิ่งได้แล้วอย่างนี้นะครับต้องอย่าพาไปเล่นอย่างอื่นเพราะว่าดูดูกล้ามเนื้อไปดูเหมือนกระดูกไก่เขาเรียกว่าคนกระดูกไก่เนี่ยต้อง ต้องพาต้องวิ่งทางนี้นะครับผู้หญิงทางนี้นะครับอ่าผู้หญิงเลยครับ อ่านะครับอ่าผู้หญิงอันดับที่สองใช่ไหมครับโอเค เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหาดใหญ่นะอ่า ชายทั่วไปโอเคที่หนึ่งครับที่หนึ่งวินิจชัย
เอ็กซ์นักเรียนครับ
อ่า รุ่นที่สองครับรุ่นที่สองวินิจชัยรุ่นที่สอง รุ่นที่สอง เก้าไหมอายุอ่าสิบเก้าปีอ่านะครับรุ่นที่สองไปเลยเอาหางบัตรด้วยลูกเออไปกี่นาทีลูกกี่นาทีบอกให้เกิดหน่อย
ไม่มี
สามสิบ
ให้ถึงก็ไม่ถึง
อันนี้มา
ไม่เกิน
พอดีไหม อ่า น้องโน่ นี่ผู้หญิงครับครับนี่ครับอ่านี่พันนันใช่ไหม อ่าพันนันทั่วไปหญิงครับอันดับที่สี่อ่า แสดงความยินดีด้วยนะครับ เห็นไหมครับสามสิบแปดนาทีครับคนนี้สามสิบแปดนาทีเร็วมากนะครับผม ครับผมยังวิ่งประมาณสักสี่สิบนะครับแค่สิบกิโลที่ นี่ครับน้องอาจารย์หมานบอกด้วยนะครับอาจารย์สี่นะครับชายสี่ กับสามสิบครับสี่สิบกับสามสิบเอารุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่รุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่นะครับ อ่านี่รุ่นที่สองอ๋อสองเมื่อกี้เห็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สองใช่ไหมครับอ่ารุ่นที่สองฮะที่สองฮะเนี่ยสิบเก้าถึงยี่สิบเก้าอ่าครับที่ถามครับผมอ่านี่โอเคครับขอบคุณมากมากเลยนะครับ ครบแล้วนะ
เอ็กชาย
อ่าใช่สามสิบครับสามสิบสามสามครับเอ็กสามเอ็กสามสิบครับเอ็กสามเอ็ก อ่าเอ็กหนึ่งครับหนึ่งชาย ครับแล้วก็สามนะครับที่สามสิบนะครับอันที่หนึ่งครับรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งต่ำกว่าสิบแปดครับ ต่ำกว่าสิบแปด กระเป๋า
ครับผมวันนี้ก็มาร่วม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนที่
วิ่งนะครับ ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับก็
กระเป๋าสลับไปนะครับนะครับเป็นสี่
สนุกสนานมากนะครับแล้วก็ได้เจอกับ
ชายนะครับสี่สองครับ
คุณครูแล้วก็ท่านผู้บริหารหลายๆคนนะครับที่
อ๋อ ของน้องตัวเองใช่ไหม
มาร่วมวิ่งกันเพื่อ
มีคนหยิบไปแล้วเหรอ
น้องในวันนี้นะครับ ในการแข่งขันเนี่ย
มีคนหยิบไปแล้วเหรอ
ถือว่า มีความสนุกสนานแล้วก็สุดยอดมากนะครับในการเข้าร่วมการแข่งขันครับ
คนไหนนะครับที่หยิบกระเป๋าฝากไว้ตรงไหนครับ
ค่ะวันนี้ที่มาวิ่งนะคะ
ใครที่เอากระเป๋าไปนะครับ
ก็เพื่อ ความสนุกสนานเพื่อการกุศลด้วยค่ะ
ขอคืนด้วยนะครับ ด้วย
ก็รู้สึกประทับใจครับสนามแรกของผม
เอ๊ แหมหยิบพลาดไปนะ
คือก็ไม่เคยได้วิ่งมินิมาสักครั้งเลยครับ มีแต่วิ่งซ้อมๆ ก็ โอเคครับ เส้นทางธรรมชาติสวยงามดีครับ ดีครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็วิ่งที่ทุ่งนาแก้วนะครับ น้ำผุด อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ ก็ เป็นรายการ ของจังหวัดสตูลรายการหนึ่งครับ ที่ว่า จัดได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีใจครับที่ได้มาวิ่งงานบ้านเกิด และก็งานของ จังหวัดสตูลในบ้านของตัวเองครับ
วันนี้วิ่งการกุศล สบาย
ขออนุญาตประกาศรายชื่อนะคะสำหรับเอฟหญิงนางแก้วนะคะลำดับที่ห้าค่ะผู้เข้าเส้น
วิ่งสบายสบาย ขอบคุณค่ะที่ได้ มีตากล้องมาถ่ายรูปให้
นะคะคุณอรวรรณโทฤทธิ์นะคะทีมลายแดนก็คือ
อ่า
อ๋อเป็น
เส้นค่ะ ตามประธานไปแล้วนะคะต้องขออภัยด้วย
เป็นสนามที่สนุกสนามหนึ่งครับ ก็ได้ความสนุกสนาน
เอาละค่ะ
ก็ ทุกคนที่มาก็เป็นมิตรกันทุกคนครับ
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับ
ก็ส่วนใหญ่จะรู้จักกัน ครับครับ โอเคครับ
นะคะได้ร่วมกับท่านปลัดจังหวัดนะคะถือว่าเป็นความร่วมมือทางหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนนะคะที่เป็นภาคีร่วมในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่หนึ่งของแต่ละประเภทก็จะมีรางวัลพิเศษนะคะจากคุณธาราวแก่เชิญตรงไปรับรางวัลของตัวเองเลยนะคะ
คนไหนที่รับรางวัลแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับรูปรูปของวิ่งของวิ่งนะครับนะฮะนะ
ค่ะทั้งห้าท่านนะคะเป็นประจำที่ตำแหน่งของท่านเลยนะคะ ท่าน ท่านผอเจเอกนุรักษ์นะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะคะก็ได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลประเภทเอฟทั่วไปจาก คุณธาราโลกแก่ด้วยนะคะ คุณพิชัยสิทธิ์เอ็นนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
นะครับ รับรางวัลแล้วก็อย่ากลับนะครับ ทุกที
นะคะห้าลำดับไปเลยลูกยืนประจำหมายเลขของตัวเองเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะอ่าเรียนได้เลย มีบางคนบอกไม่กล้าวิ่ นะไม่กล้าวิ่งแต่เขาวิ่งก็คือสนุกมาก อ่ะคุณครูช่วยจัดนิดนึงนะคะ การก็เป็น โอเคค่ะลำดับที่หนึ่งนะคะเอ่อคุณนวันดีรูบาลานะคะแอนโอโตแอนออโต้นะคะเป็นความที่หนึ่งเชิญค่ะสอง อ่ารางวัลที่หนึ่งเป็นพัดลมนะคะ โอเค
ในการแข่งขันครั้งต่อไปของพวกเรา ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปีหน้าฟ้าใหม่เรามาเจอกันอีกนะคะนักบุญขาแรงทั้งหลายนะคะขอบพระคุณกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญท่านประธาน